เครื่องเสียงเป็นเครื่องมือที่ทำให้เกิดเสียงดังเพิ่มขึ้น เพื่อให้ผู้ฟังจำนวนมากได้ยินเสียงชัดเจน ไพเราะ ระรื่นหู ระบบขยายสัญญาณเสียงประกอบด้วย 3 ภาคส่วนคือ ภาคสัญญาณเข้า ภาคขยายสัญญาณ และภาคสัญญาณออก ภาคสัญญาณเข้า เป็นอุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดเสียง เพื่อเตรียมส่งไปยังภาคขยายสัญญาณ โดยทำหน้าที่เปลี่ยนคลื่นเสียงให้เป็นคลื่นไฟฟ้าความถี่เสียง เช่น ไมโครโฟน และเครื่องเล่นเสียง CD DVD และบลูเรย์ ไมโครโฟนเป็นอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ ทำหน้าที่เปลี่ยนคลื่นเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียง เช่น เสียงพูด เสียงเพลง เสียงเครื่องดนตรี ให้เป็นสัญญาณไฟฟ้าความถี่เสียง ไหลไปตามสายไมโครโฟนสู่เครื่องขยายเสียง ชนิดของไมโครโฟน แบ่งตามวัสดุที่ใช้ได้ 6 ชนิด คือ 1. ไมโครโฟนชนิดคาร์บอน เป็นไมโครโฟนที่ใช้ในเครื่องโทรศัพท์ ให้เสียงที่มีคุณภาพไม่ค่อยดีนัก 2. ไมโครโฟนชนิดคริสตัล เป็นไมโครโฟนที่มีราคาถูก น้ำหนักเบา แต่ไม่ทนต่อสภาพความร้อน หรือความชื้นสูง 3. ไมโครโฟนชนิดเซรามิก มีลักษณะคล้ายกับไมโครโฟนชนิดคริสตัล แต่มีความทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและความชื้นมากกว่า 4. ไมโครโฟนชนิดคอนเดนเซอร์ เป็นไมโครโฟนที่กำลังนิยมใช้อยู่ในปัจจุบัน สามารถรับเสียงได้ไวมาก มีราคาแพง และมักติดอยู่กับเครื่องบันทึกเสียงทั่วๆไป 5. ไมโครโฟนชนิดริบบอน เป็นไมโครโฟนที่มีคุณภาพสูง และควบคุมสัญญาณได้ดีที่สุด แต่ไม่ค่อยนิยมใช้กันมากนัก เพราะมีความไวในการรับเสียงที่สูง แม้แต่เสียงหายใจหรือเสียงลมพัดจะสามารถรับเสียงได้ จึงไม่เหมาะต่อการใช้งานนอกสถานที่ เหมาะที่จะนำไปใช้ในห้องส่งวิทยุโทรทัศน์ และห้องบันทึกเสียง 6. ไมโครโฟนชนิดไดนามิก เป็นแบบที่ได้รับความนิยมมาก เพราะให้คุณภาพเสียงดีเหมือนธรรมชาติ มีความทนทาน เหมาะสมกับการกระจายเสียง และระบบเสียงหลายประเภท แต่ราคาค่อนข้างสูง ภาคขยายสัญญาณ เป็นภาคที่รับสัญญาณไฟฟ้าความถี่เสียงจากภาคสัญญาณเข้า แล้วนำไปขยายสัญญาณให้มีความแรงเพิ่มขึ้น เพื่อเตรียมส่งต่อไปยังภาคสัญญาณออก แบ่งออกเป็น 2 วงจร คือ 1. วงจรก่อนการขยาย ช่วยในการปรับแต่งเสียงให้มีสัญญาณที่ใกล้เคียงกัน ก่อนจะส่งไปยังวงจรขยายกำลัง 2. วงจรขยายกำลัง ทำหน้าที่รับสัญญาณจากวงจรก่อนขยาย เพื่อนำมาขยายให้มีกำลังแรงเพิ่มขึ้น ได้แก่ เครื่องขยายเสียง หรือ แอมพลิฟายเออร์ นั่นเอง ภาคสัญญาณออก เป็นภาคที่ทำหน้าที่รับสัญญาณไฟฟ้าความถี่เสียงจากภาคขยายสัญญาณ และนำมาเปลี่ยนให้เป็นคลื่นเสียง อุปกรณ์ของภาคสัญญาณออกได้แก่ ลำโพง โดยการแบ่งลำโพงนั้นสามารถแบ่งตามลักษณะการใช้งานได้ 3 ประเภท คือ 1. ลำโพงใช้ภายในอาคาร ส่วนมากนิยมใช้เป็นลำโพงกระดาษ เพื่อให้ได้เสียงที่ชัดเจน นุ่มนวล นิยมใช้เป็นลำโพงตู้ อาจเป็นแบบตั้งโต๊ะ ติดผนัง หรือแบบฝังไว้บนฝ้าเพดาน 2. ลำโพงใช้ภายนอกอาคาร โดยมากมักเป็นลำโพงที่มีแผ่นสั่นเป็นพวกโลหะหรือไฟเบอร์ เพื่อให้ความคมชัดของเสียงสูง สามารถกระจายเสียงไปได้ไกล มีความแข็งแรงทนแดดและฝน 3. ลำโพงใช้ภายในและภายนอกอาคาร ลำโพงประเภทนี้ไม่ได้เน้นให้มีเสียงและความคงทนที่ดีมาก ส่วนใหญ่จะมีเสียงกลาง เหมาะสำหรับงานโฆษณา การกระจายเสียง การใช้ในห้องประชุมใหญ่ เป็นต้น อุปกรณ์ในการต่อเครื่องเสียง แผงควบคุม ปุ่มแฟนทอม เปิดใช้ก็ต่อเมื่อเสียบไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์ เพราะคอนเดนเซอร์ไมค์ต้องใช้ไฟเลี้ยง ซึ่งแฟนทอม 48 โวลต์ จะจ่ายไฟออกที่ช่องต่อแบบ XLR และต้องต่อสายสัญญาณแบบบาลานซ์เท่านั้น ปุ่มไมค์ ใช้เมื่อต่อไมโครโฟนและกดปุ่มไลน์เมื่อต้องต่อเครื่องดนตรีต่างๆ ปุ่มรีเวิร์บ ใช้เมื่อต้องการให้เกิดเสียงเอ็กโค สายไฟต่างๆ ได้แก่ AC Line ใช้สำหรับจ่ายไฟเข้าเครื่อง สายต่อไมโครโฟนแบบ XLR ทั้งสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือตัวผู้ และอีกฝั่งคือตัวเมีย สายต่อไมโครโฟนแบบโฟน คือฝั่งหนึ่งเป็น XLR ตัวผู้ และอีกฝั่งเป็นสายสัญญาณแบบโฟน สายสัญญาณแบบอันบาลานซ์ ให้เสียงแบบโมโน ที่ขั้วต่อมีสัญลักษณ์1ขีด สายสัญญาณแบบบาลานซ์ ให้เสียงแบบสเตอริโอ ที่ขั้วต่อมีสัญลักษณ์2ขีด สาย RCA มี3สี ได้แก่ สีแดง ขาว และเหลือง โดยสีเหลืองเป็นสายสำหรับสัญญาณภาพ สีแดงและขาวสำหรับเสียง สีแดงเป็นเสียงข้างขวา และสีขาวเป็นเสียงข้างซ้าย ไมโครโฟน เครื่องเล่นดีวีดี ลำโพง
สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเรื่องการต่อเครื่องเสียงกันนะคะสิ่งแรกที่ต้องรู้ก็คือแผงควบคุมค่ะ ช่องนี้เอาไว้เสียบสาย AC นะคะไว้จ่ายไฟ ส่วนอันนี้เอาไว้เปิดสวิตช์ค่ะเป็น on กับ off ค่ะ ช่องนี้ไว้เสียบลำโพงค่ะก็จะมี left กับ right ช่องนี้นะคะไว้เสียบ เครื่องเล่นเทปหรือว่าไมโครโฟนที่เป็นสายชนิดโฟนค่ะ ตั้งแต่ช่องนี้นะคะจนถึงช่องนี้ เอาไว้เสียบไมโครโฟนเช่นกันแล้วก็ยังสามารถเสียบพวกเครื่องเล่นต่างๆได้เครื่องดนตรีต่างๆได้เช่นอย่างกีตาร์เนี่ยค่ะหรือว่าคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็2ช่องสุดท้ายค่ะ เอาไว้เสียบเครื่องเล่น DVD หรือว่าเครื่องเล่น VCD ค่ะ สำหรับการต่อแบบแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะก็คือการต่อแบบไมโครโฟนชนิด XLR และ XLR นะคะสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนเลยก็คือต่อสายไฟ AC ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือต่อสายลำโพงค่ะ นะคะ สุดท้ายนะคะก็คือต่อสายไมโครโฟนนั่นเอง นะคะหัว XLR จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเสียบลงไปที่ช่องที่เราต้องการใช้นะคะ ทีนี้ก็ลองเปิดเครื่องดูเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะต้องมั่นใจก่อนว่า เสียงต้องอยู่ที่ระดับศูนย์ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะส่งเสียงหวีด พอเปิดเสร็จแล้วเราก็เร่งเสียงเลยลองดู ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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  นะคะฮัลโหลติดแล้วโอเค การต่อชนิดที่2นะคะเป็นการต่อไมโครโฟนชนิด XLR และโฟนนะคะก็คืออย่างนี้ ก็ต่อเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนช่องจาก XLR ตรงนี้เนาะตรงนี้มาเป็นช่องนี้แทนนะคะ ก็เสียบเข้าไปเลย แล้วก็เหมือนเดิมเช็คก่อนว่ามันปิดเสียงเนี่ยอยู่ที่ศูนย์หรือเปล่า แล้วทีนี้เราก็เปิดได้เลยค่ะ แล้วก็เร่งเสียงที่ช่องนั้นๆนะคะ ลองดูพูดดูฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมเอ่ย ดังแล้วค่ะ สำหรับการต่ออันสุดท้ายนะคะก็คือการต่อเครื่องเล่น DVD กับลำโพงนะคะ สายที่ต้องใช้ก็คือสาย RCA ค่ะ ก็เราก็ต่อตามสีเลยเนาะ ขาวก็ต่อที่สีขาวนะคะ ต่อไปที่ Input ที่7นะคะ สีเหลืองไม่มีก็ไม่ต้องต่อ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะมี3สีเช่นกันก็คือต่อตามสีไปเลย แต่ว่าอย่างที่บอกว่า เราต่อใช้เฉพาะเครื่องเสียงอันนี้เป็นสายภาพนะคะก็คือไม่ต้องต่อ ค่ะ
วิธีการดูแลรักษาไมโครโฟน 1. อย่าเคาะหรือเป่าไมโครโฟน เพราะอาจทำให้ขดลวดไมโครโฟนขาดหรือชำรุดได้ 2. อย่าหันส่วนหน้าของไมโครโฟนเข้าหาลำโพง หรืออยู่ใกล้ลำโพงมากเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดเสียงหวีดหรือเสียงหอนได้ 3. หากใช้งานนอกสถานที่ ควรสวมอุปกรณ์ป้องกันเสียงรบกวน เช่น ฟองน้ำหุ้มส่วนหัวของไมโครโฟน 4. ไมโครโฟนชนิดใช้แบตเตอรี่ เมื่อใช้งานเสร็จต้องถอดแบตเตอรี่ออกทุกครั้ง 5. ระวังอย่าให้ตกหล่นจากที่สูงหรือถูกน้ำ 6. อย่าวางสายไมโครโฟนใกล้กับสายไฟ เพราะอาจเกิดเสียงรบกวนจากความถี่ไฟฟ้าได้ วิธีการดูแลรักษาเครื่องขยายสัญญาณ 1. ก่อนการใช้งานให้ตรวจสอบปุ่มควบคุมระดับเสียงของเครื่องขยายสัญญาณให้อยู่ในระดับศูนย์เพื่อป้องกันการกระชากของสัญญาณ 2. ห้ามวางเครื่องไว้ใกล้แหล่งที่มีความชื้นหรือใกล้น้ำ 3. การติดตั้งเครื่องควรให้มีระยะห่างด้านหลังและด้านบน 10 เซนติเมตร และด้านข้าง 5 เซนติเมตรเป็นอย่างน้อย เพื่อระบายความร้อน 4. ควรวางเครื่องขยายสัญญาณบนพื้นที่ที่มีผิวราบและเรียบ 5. ไม่ควรวางสิ่งของใดๆไว้บนเครื่องขยายสัญญาณ วิธีการดูแลรักษาลำโพง 1. ควรเลือกลำโพงให้เหมาะสมกับการใช้งาน 2. ควรใช้ลำโพงที่มีขนาดกำลังวัตต์เหมาะสมกับเครื่องขยายสัญญาณ 3. ปิดเครื่องขยายสัญญาณทุกครั้งก่อนเสียบสายลำโพง 4. ควรต่อสายลำโพงให้ตรงเฟสกับขั้วของลำโพงและเครื่องขยายสัญญาณ 5. ไม่ควรใช้ลำโพงเพื่อการใช้งานฟังเพลงมาใช้งานเพื่อพูดผ่านไมโครโฟน เพราะอาจทำให้ลำโพงเสียหายได้ 6. ไม่ควรถอดตาข่ายผ้าลำโพงเพื่อป้องกันฝุ่นและช่วยกระจายเสียงให้ดีขึ้น